ก็สวัสดีครับ วันนี้ที่ Fuzion Far East นะครับ ผมจะมา Open Box ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับ ที่เพิ่งจะเข้ามาก็คือ Klang นะครับ กล่องเนี้ยวันนี้เราจะมาคุยกัน 2 ตัว อันนี้เป็น Klang Vocal เป็น Processor Immersive สำหรับ Live Sound นะครับ หน้าตาก็เป็นงี้ ในกล่องก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเปิดมาก็จะมีนี่นะครับ Klang Vocal Technical Data นะครับ ก็จะบอกว่าสเปคใช้ทำอะไรยังไงมีความสามารถอะไรบ้างข้างในเดียวกันก็จะมีอันนี้เห็นไหมครับ เป็น Quick Start มีขั้นตอนอยู่ 6 ขั้นตอนว่าจะทำอะไรบ้างจะ set up อย่างไรบ้าง ทีนี้ในกล่องก็มาดูกัน packing กันมาอย่างดีนะครับ กันกระแทกมีโฟมใหม่เอี่ยม ถุงพลาสติก ยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวผมขอเอาไว้ข้างๆก่อนนะครับ เอี่ยมๆจริงๆนะได้ยินเสียงแครกๆไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆของที่เข้ามาในตลาดบ้านเรานะครับ โอเค ใหม่เอี่ยม หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี ตามที่เขาบอกไว้นะฮะนี่เป็นด้านหน้านะมีพอร์ต RJ45 อันหนึ่งแล้วก็ USB 1 อันนะครับเป็น 1 U rack ส่วนด้านหลังก็จะมีพอร์ตต่างๆนะฮะมี power ก็เป็น IEC switch นะครับ มี Dante Control แล้วก็มี Controllary อันนี้ไว้ใช้กับ Mixer Digico นะครับ แล้วก็จะมี MADI in out นะครับ แล้วก็มี Word Clock in out หน้าตากันนี้ ฟีเจอร์เดี๋ยวเราคงค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นอกเหนือจากตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมีตัวเขาเรียกว่า Klang Controller มาด้วยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ Klang Controller โอเค ปั๊บเปิดกล่อง เช่นเดียวกันครับ ก็จะมี Klang Controller เป็น Technical Data ว่ามีสเปคต่างๆ นานาอย่างไร พร้อมกับมี Quick Start Guide อีก 6 ขั้นตอนนะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างถึงใช้งานได้ถูก นี่เรามาดูว่าในกล่องนี้มีอะไรให้บ้าง นะครับ ก็แพ็กกันมาใช้วัสดุหุ้มเหมือนลังไข่กันกระแทก นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับจะมีตัวนี้ นะครับ เอาไปทิ้งนะครับ อย่าไปครอบอะไรเล่นนะครับ controller หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี ปุ่ม volume นะปุ่ม setup แล้วก็แบงค์ต่างๆ นานานะฮะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันวันหน้า ข้างหลังนี้ก็จะมี output ต่างๆนะครับ ตามนี้โดยที่เราจะมี power supply มาให้ด้วยชุดจ่ายไฟของเขานะฮะ พร้อมกับ อะแดปเตอร์ ชนิดต่างๆ นอกเหนือจากนั้นก็ ดูด้านท้ายนะฮะ จะมีรู mounting ให้เอาไป หมุนใส่ stand ไมค์ได้ เวลาไปใช้งานในการควบคุม นะครับสเปคคร่าวๆเนี่ย ตัวนี้ก็เป็น Immersive Sound สำหรับ Mixing ในส่วนของ Immersive Live นะครับ รับได้ถึง 64 Channel Track ไม่ว่าจะเป็น Dante หรือเป็น MADI นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้ตัว สองตัวนี้ครับใช้คู่กัน หรือไม่คู่กันก็ได้ ซึ่ง Klang ตัว Vocal เนี่ยนะฮะ มีความสามารถก็คือได้ถึง 24 Input Mix Stereo หรือ Mono ทาง Output ที่เป็น Immersive เนี่ยได้ถึง 12 Mix นะครับ ส่วน Overview ในเรื่องของสเปคเนี่ย เดี๋ยวขอไปทำการบ้านนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ติดตามกันได้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าว Open Box นะครับ พลาดไปนิดนึง ลืมครับ ปลั๊กไฟครับ เป็นหัว IEC นะครับ แล้วก็มี 3 ขาบ้านเรา อันนี้ของตัวที่เป็น Klang Vocal นะครับ สวัสดีครับ